สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำทริคการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามกันนะคะ รอบนี้นะคะ มีการเปิดให้ลงทะเบียนถึง สามสิบเอ็ด ล้านคนเลยค่ะ สำหรับวันที่ลงทะเบียนก็คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เฟสสามรอบนี้ทุกคนต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำทริคการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามกันนะคะ สำหรับช่องทางการลงทะเบียน ก็ให้เราเลือกให้ถูกต้องนะคะ ว่าเราอ่ะเป็นผู้ที่ไม่เคยร่วมโครงการภาครัฐมาก่อน หรือเป็นผู้ที่เคยร่วมโครงการมาแล้ว สำหรับช่องทางการลงทะเบียนให้ถูกต้องนะคะ ผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนร่วมโครงการภาครัฐเนี่ย ให้เราอ่ะไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ ถึงจะสามารถลงทะเบียนได้ ส่วนผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการภาครัฐแล้ว ก็คือคนที่เคยได้รับคนละครึ่งแล้วเนี่ย ก็ให้ไปลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ผู้ที่เคยร่วมโครงการภาครัฐควรเลือกลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตัง เพื่อลดเวลาในการกรอกข้อมูล เมื่อกรอกเบอร์โทรศัพท์ในการลงทะเบียนควรเป็นเบอร์มือถือปัจจุบันที่ใช้งานอยู่ อย่าเปลี่ยนเบอร์นะคะ หลังจากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายใน สาม วัน เพื่อทำการยืนยันว่าได้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่สาม ก่อนกดยืนยันเข้าร่วมโครงการโปรดตรวจสอบข้อมูลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ชื่อนามสกุล กรอกตัวอักษรหรือตัวอักขระพิเศษให้ตรงตามหน้าบัตรประชาชนนะคะ สอง รหัสหลังบัตรประชาชน ตรวจสอบให้ถูกต้องค่ะ สาม วันเดือนปีเกิด เลือกประเภทให้ตรงกับหน้าบัตรประชาชนและระบุให้ถูกต้องนะคะ สี่ เบอร์โทรศัพท์มือถือ ตรวจสอบให้ถูกต้อง เนื่องจากเราต้องรับรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันการลงทะเบียนในครั้งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะ เป็นทริคเพื่อให้เราได้ลงง่ายมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะ วันที่ สิบสี่ มิถุนา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ขอให้ทุกคนผ่านเกณฑ์คนละครึ่งเฟสสามนะคะ สู้ๆค่ะ